โอเคครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
เดินทางมาจากไหนครับ
ก็มาจากปทุมอะครับ
ปทุมครับผมอาการรถคันนี้เป็นไง
ก็ รอบเดินเบามันสั่นนะครับ
รอบเดินเบาสั่น
ใช่
ครับผมสั่นแบบ
สั่นแบบก้าวเข้าอ่ะ <laughs> เห็นเลยครับ
เห็นเห็นเลยนะครับเนาะเห็นเห็นเลย
รอบเดินเบาสั่นค่ะ กับสมาชิก Toyota Fortuner นะคะ เจ็บมาเยอะค่ะ แต่รถก็ไม่เคยจบเลยนะคะ จึงตัดสินใจเดินทางมาที่ใหญ่ยนต์จูนนิ่งค่ะ เพื่อขอคำแนะนำคำปรึกษานะคะ จากทีมช่างและทำการแก้ปัญหาให้ตรงจุดนะคะ เพื่อให้รถนะคะได้กลับไปใช้งานแบบยาวๆค่ะ
ก็สั่น ก็เลยไปหารอบนั้นน่ะเขาก็เลยบอกเปลี่ยนกล่องน่าจะหายพอเปลี่ยนกล่องไปปุ๊บมันก็ยังโชว์เหมือนเดิมผมก็เลยกลับไปหารอบสามนั่นน่ะ
อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวทีมช่างนะคะ ก็จะทำการวัดกำลังแรงอัดของเครื่องยนต์ค่ะ
บาทเครื่องเดียวกัน
กระบะ
จากนั้นนะคะ ทีมช่างก็ทำการเปิดฝาครอบวาล์วค่ะ สิ่งแรกที่พบนะคะ ก็คือซีลยางฝาวาล์วอยู่ในสภาพที่ชำรุดเสื่อมสภาพนะคะ ไม่เหมาะสมแก่การใช้งานต่อไปค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยนซีลยางฝาวาล์วให้ใหม่นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการปรับตั้ง setup ระบบวาล์วไฮดรอลิกกันค่ะ
สำหรับ Fortuner คันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมีการปรับตั้ง setup วาล์วนะคะ เป็นระบบวาล์วไฮดรอลิกนะคะ เป็นการปรับตั้งโดยที่ไม่ต้องยกฝาสูบนะคะ ตอนนี้นะคะทีมช่างก็กำลังถอดชิ้นส่วนของวาล์วนะคะออกมาเพื่อที่จะทำการ setup ให้ได้ค่าตามมาตรฐานนะคะ
หลังจากที่ทำการปรับตั้งวาล์วไฮดรอลิกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ทีมช่างก็ประกอบกระเดื่องวาล์วนะคะ แล้วก็ชิ้นส่วนต่างๆนะคะ เพื่อให้สมบูรณ์นะคะ แล้วก็จะมีการเติมสารเคลือบกระบอกสูบค่ะ เพื่อช่วยเพิ่มพลังแรงอัดให้กับลูกสูบนะคะ ช่วยแก้ในเรื่องของน้ำมันเครื่องหาย ช่วยเคลือบแหวนลูกสูบ เคลือบกระบอกสูบค่ะ ปิดฝาครอบวาล์วค่ะ แล้วก็ประกอบชิ้นส่วนอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของหัวเทียน คอยไฟนะคะ เพื่อให้ระบบเครื่องยนต์สมบูรณ์นะคะ พร้อมที่จะทำการแก้ไขในลำดับต่อไปค่ะ รวมถึงการเปลี่ยนกรองเบนซินนะคะ เนื่องจากน้ำมันที่อยู่ภายในนะคะ สกปรกมากเลยนะคะ ทีมช่างก็ทำการเปลี่ยนกรองเบนซินลูกใหม่นะคะ และก็นำไปประกอบเข้ากับ ระบบเครื่องยนต์เหมือนเดิมนะคะ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องพร้อมไส้กรองเครื่องนะคะ เมื่อไหร่ที่น้ำมันเครื่องของรถคุณเปลี่ยนเป็นสีดำสนิท นั่นแสดงว่าน้ำมันเครื่องเสื่อมสภาพแล้วนะคะ จะต้องรีบเปลี่ยนทันทีค่ะ ก่อนที่มันจะทำให้รถของคุณเกิดปัญหาต่างๆตามมานะคะ ไม่ต้องรอให้จนถึงกำหนดก่อนแล้วจึงค่อยเปลี่ยนอย่างเดียว ซึ่งตามปกติแล้วควรจะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องในทุกๆ 5,000 กิโลเมตร หรือ 10,000 กิโลเมตรค่ะ ระยะเวลาเปลี่ยนถ่ายนะคะ ขึ้นอยู่กับน้ำมันเครื่องนะคะ ที่เราเลือกใช้ค่ะ ใหญ่ยนต์เลือกใช้เป็นผลิตภัณฑ์ของปิโตรนัสนะคะ ปิโตรนัสซินเทียม 800 ค่ะ น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์เหมาะสำหรับเครื่องยนต์เบนซิน ที่ออกแบบมาเพื่อควบคุมอุณหภูมิเครื่องยนต์ให้เหมาะสมกับการใช้งานค่ะ ช่วยประหยัดเชื้อเพลิง ช่วยระบายความร้อนของเครื่องยนต์ ลดการสึกหรอ ยืดอายุเครื่องยนต์ รองรับการใช้เชื้อเพลิงทางเลือกค่ะ ควบคู่กับ VT1 Super Treatment นะคะ ที่ช่วยยืดอายุการทำงานของเครื่องยนต์ค่ะ ปกป้องชิ้นส่วนอุปกรณ์ภายในเครื่องยนต์นะคะ สามารถใช้ได้ทั้งเครื่องยนต์เบนซินและดีเซล บำรุงรักษาระบบเกียร์ค่ะ ด้วยสารเคลือบเกียร์ออโต้นะคะ ลดการสึกหรอของเกียร์ แก้ปัญหาเกียร์กระตุก แก้ปัญหาเกียร์ไม่เข้าเกียร์วืด ในอาการเริ่มแรกได้เป็นอย่างดีนะคะ น้ำยาล้างหัวฉีดเบนซินค่ะ ป้องกันการเกิดสนิม ช่วยทำความสะอาดหัวฉีด ลดคราบเขม่าจากการเผาไหม้ และยังช่วยลดการอุดตันที่หัวฉีดด้วยค่ะ และสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือสารเคลือบบ่าวาล์วค่ะ ลดการสึกหรอของบ่าวาล์วนะคะ ช่วยเคลือบบ่าวาล์วให้แข็งแกร่งขึ้นค่ะ จากนั้นนะคะเราจะใช้เครื่องมือเฉพาะทางนะคะ ตรวจสอบความสมบูรณ์ของระบบเครื่องยนต์ค่ะ ก่อนที่จะให้ท่านสมาชิกไปทดสอบขับภาคสนามด้วยตนเองนะคะ
โอเคครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับครับผม
ครับครับเข้ามาเลยครับ
เดินทางมาจากไหนครับ
ก็มาจากปทุมอะครับ
ปทุมครับผมอาการรถคันนี้เป็นไง
ก็ รอบเดินเบามันสั่นนะครับ
รอบเดินเบาสั่น
ใช่
ครับผมสั่นแบบ
สั่นแบบเก้าเข้าอ่ะ <laughs> เห็นเลยครับ
เห็นเห็นเลยนะครับเนาะเห็นเห็นเลยนะฮะแล้วก็ ก็เลยดูติดตามมาทางไหนฮะ
ใช่ใช่ก็ผมหาในเพจ
อ๋อในเพจ
หาใน YouTube
ใน YouTube
search เลยว่าเครื่องอาการสั่นเป็นไงอะไรเงี้ย
ครับผม
มันก็ขึ้นมาเลยใหญ่ใหญ่ใหญ่จูนนิ่งใช่
ใหญ่ยนต์จูนิ่งตาคลีเนาะก็เลยพี่ก็เลย
ใช่ก็เลยดูตามคลิป
วิ่งมาเลย
ใช่ครับ
ตั้งออกมาตั้งแต่เมื่อเช้ากี่โมง
เออผมออกมาตั้งแต่3 ทุ่มแล้วมานอนรอแถวนี้
สาม อ๋อ 3 ทุ่ม
เพราะกะว่ามาเช้าได้คิวแรกๆไง เออเพราะเห็นอูเปิด8 โมงใช่ครับ
<laughs> อ๋อแต่3 ทุ่มโอ้ มาถึงนี่ก็ ก็น่าจะ
เที่ยงคืนเนี่ยนอนนอนรอโรงแรมแถวเนี้ย
เที่ยงคืนนะ โอเคโอเคครับผม อ่า ส่วนรถคันนี้นะครับคือพี่ได้ไปทำการแก้ไขมาหลายที่แล้วเนาะ
ใช่ใช่
ก็หมดไป
สองหมื่น
เยอะพอสมควรนะ
<laughs> 21,000แล้วเราไม่จบ
เยอะพอสมควร
ครับ
แล้วก็ไปปรึกษาอีกที่หนึ่งอีกที่หนึ่งเขาประเมินว่าไง
ใช่ คือไม่ได้เอารถเข้าไปนะแค่แบบว่าเขาเรียกอะไรโทรไปสอบถามเขาก็ถามว่าเอ้ยรถมันมีอาการ
สอบถามก่อน
heat มาป่ะเราบอกไม่มีไม่อะไรเขาก็ประเมิน
ครับ
ว่าถ้าซ่อมแบบหนักสุดคือยกเครื่องลงก็35,000ถ้าแบบเบาสุดก็25,000
35,000 อ๋อเบาสุด
ใช่ใช้เวลาประมาณ3 วัน
3 วันนะครับ
ครับ
สรุป ก็พี่ก็เลยวิ่งมาหาผมก่อน
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าดูแล้วมันน่าจะใช่อ่ะเพราะว่าดูแล้วมันลูกค้าจบไปเยอะไง
นะครับ อืม ครับ
แล้วอาการเดียวกับเราเด๊ะเลยไงก็เลยต้องวิ่งมา
อาการเดียวกันเลยนะครับ
ใช่ครับ
ก็ทำมาก็หมดไป อันนี้ก็ หมื่น
13,500รอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง 8,300
อืม อืมก็อาการยังเป็นเหมือนเดิมอีก
เหมือนเดิม
ก็พี่ก็เลยวิ่งมาหาผมเลยเนาะ <laughs> ก็คันนี้ก็
ใช่ครับ
ระบบวาล์วนะครับมีระบบวาล์วช่างได้การ เช็ควาล์วให้
ครับ
นะครับแล้วก็ ใส่สารเคลือบบ่าวาล์วให้
ครับ
นะครับแล้วก็เคลือบกระบอกสูบให้ด้วย
อ๋อครับ
นะครับผมแล้วก็น้ำยาล้างหัวฉีดแล้วก็เห็นกรองเบนซินใช่ไหมครับพี่เห็นสภาพกรองเบนซินใช่ไหม
อ๋อใช่ใช่ครับ ใช่น้ำมัน
น้ำมันเศษที่อยู่ในกรองเบนซินนั้นดำปี๋เลยนะฮะ
ครับ ครับ
ก็หลังจากทำไปเป็นไงครับพี่
ก็ผมว่าดีกว่าเดิม
ดีกว่าเดิม
เยอะเยอะมากอ่ะ
ไม่สั่นเหมือน
ไม่สั่นเจ้าเข้าเลย
แต่เมื่อเช้าผมได้ถ่ายคลิปไปอยู่เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้นะฮะ
เออ ครับครับ
เดี๋ยวกล้องมาดูที่เครื่องนะครับ นี่นะครับ อันนี้จากเมื่อเช้านี่
จะโอ้โหสั่นดึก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 
สั่นแบบ
ฝั่งออกท่อไอเสียเลยครับเหมือนรถหอบอะเหนื่อย
<laughs> ดึก นะฮะ ออกจากท่อไอเสียเลยนะครับผม ก็เช็ควาล์วไป
ครับ
กำลังอัดดีขึ้น
ครับรู้สึกเลยครับเหยียบแล้วมันมาเร็วอะ
นะ แล้วก็ตีนต้นนี่ปื๊ดเลยนะฮะครับผมเพราะว่าเกิดจากที่
ใช่ใช่ครับ
ที่ช่างเขาประเมินให้เหมือนกันที่ไปทำมาก็บอกว่าสูบ
ใช่ครับ อ่า
1สูบ 2ไม่มีกำลังอัดนะครับ
ใช่ใช่ครับ
ตอนนี้ เช็ควาล์วให้ใหม่กำลังอัดมาเลยนะครับผมจนไอตัวเกจวัดผมมาเสียเลย
ครับ ครับ อ๋อครับแรงจัด
<laughs> จะแรงจัดนะครับ ตอนนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับรอบหน้าก็ให้ลูกค้าใช้อยู่ประมาณอีกสัก
ครับ
5,000 กิโลเดี๋ยวกลับมาเช็คระบบอีกรอบหนึ่งนะครับผม
ได้ ได้ได้ครับครับ ครับ
นะครับตรวจเช็คให้ฟรีนะครับตรวจเช็คให้ฟรีนะครับผม
โอเคครับได้เดี๋ยวผ่านมาแวะมาครับเพราะวิ่งผ่านเส้นนี้บ่อยไงครับ
ครับโอเคตอนนี้ก็ตั้งแต่เช้าเลยนะ
ใช่ครับ
ก็อยู่ตอนนี้ก็
บ่ายสามครึ่งครับ
ประมาณบ่ายสาม <laughs> บ่ายสาม
มีธุระต่อด้วย
ก็มีธุระต่อเดี๋ยวต้องกลับครับผมก็เดี๋ยวต้องส่งลูกค้ากลับบ้านกันนะครับไม่มี
นะครับ ครับได้ได้
ครับผมใครมีปัญหาเรื่องรถนะครับปรึกษาได้นะครับ โดยเฉพาะรุ่นนี้นะครับโทรมาปรึกษาในเพจหรือ ของทีมงานอาจารย์ช่างของใหญ่ยนต์นะครับทั้งสาขาตาคลีหรือระยองนะครับสอบถามได้หมดนะครับผม
ครับ
ช่างจะไม่หวงวิชาครับผมถามได้เลย
ครับ
อย่างที่พี่เข้ามาเมื่อเช้าผมก็จะอธิบายให้พี่เขาก่อน
อ่าใช่ใช่ครับว่ามันเกิดจากอะไร
นะครับผมว่าต้องทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างต้องลองตัวนี้ก่อนต้องเทสตัวนี้ก่อนนะครับผม โอเคครับผมก็ ใช้เวลานานละเดี๋ยวต้อง
ได้ได้
ส่งพี่กลับบ้านก่อนครับพี่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับโอเคครับขอบคุณครับ